แนวทางแผนเทรดในคู่ของยูแคนาดานะครับ คู่สกุลเงินยูแคนาดานะครับ เรามองตลาดเนี่ยนะครับเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับการเทรดในรูปแบบของ sideway up ขึ้นไป เราจะรอดักจังหวะ buy ที่โซนแนวรับ swing low ด้านล่างนะครับ โซนที่เราให้ความสนใจนั้นก็จะเป็นโซนนะครับ แนวรับที่ 1 และโซนแนวรับที่ 2 นะครับ ก็จะมีโซนราคา 1.32068 กับ 1.31895 นะครับ เราจะรอนะครับให้สัญญาณเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนแนวรับก่อนนะครับ แล้วรอสัญญาณรูปแบบของ chart pattern กลับตัวนะครับ แล้วรอสัญญาณให้เกิดสัญญาณทำ swing high low ลงมาก่อน แล้วรอสัญญาณ PA buy นะครับ เมื่อมีสัญญาณ PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไปครับ แล้วไปเก็บ TP นะครับที่ swing high 1.32661 นะครับ ส่วนนะครับการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งในส่วนของตัว buy limit นะครับที่โซนแนวรับราคา 1.32066 นะครับ แล้วก็วางคำสั่ง buy limit ที่โซนแนวรับ 1.31893 stop loss นะครับ เราจะอยู่ที่โซนราคา 1.31765 ส่วน TP นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 1.32661 นะครับ นี่เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัวยูแคนาดานะครับ